สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมพร้อมกับเกม Ace Racer นะฮะ พร้อมกับรถฟรีนะ อันนี้คือรถฟรีที่เขาเอามาให้เราเล่นนะฮะประมาณ 24 ชั่วโมงแล้วมั้ง ไม่รู้ว่ากี่วันนะ แต่เขาเอามาให้เล่นฟรีนะผมมาเล่นมาแล้วโอ้โหแม่งรถฟรีแม่งโคตรแรงอะครับขนาดยังไม่ได้อัพนะเลเวล1นะแม่งโห200 กว่า รถที่ผมอัพถึงเลเวล6ใส่ skill ทุกอย่างพร้อมแล้วนะ ยังวิ่งแค่250เองไอ้คันนี้ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะฮะ วิ่ง 250 กว่าแล้วอ่ะ ดูดิโคตรแก้วครับ รถฟรีที่เขาเอาให้เราเล่น ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ มันเป็นรถสุ่มนะฮะ แต่เขาให้เราทดลองในการ test เล่นกันก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเล่นในของรถฟรีที่เขาให้เราเล่นกันนะ ตึงขนาดไหนนะครับ คนอื่นเขารีวิวสอนต่างๆ ช่องเราไม่มีสอนนะ ช่องเราเล่นเล่นให้ดูอย่างเดียว เอามันนะฮะ เอามัน มาเล่นกับสตรีมเมอร์ใน TikTok นะครับ ดูว่าเราจะสู้เขาได้ไหมนะ
21475
214075โฮ
เฮ้ยทำไมใช้ชีวิตเรามาน่าสงสารงี้วะ
เต็มไวจัด เข้าได้แล้วเว้ย
เซิร์ฟไหนครับเอเชียค่ะเอเชียอยู่เอเชียเด้อ
กูจะเข้าห้องได้ ลุยครับลุย GTR ครับ GTR ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของเรารถฟรีฮะของเรารถฟรี
Midnight มาเรามาเล่นด่าน Midnight ตังไม่มีตังไม่มีก็รอฟรีค่ะทำภารกิจไปเรื่อยๆนะทำทุกวันทำให้มันได้ทุกวันน่ะทุกคน
อีกจะเอา GTR ฟัง
มันก็จะได้ประมาณเดือนหน้านี่แหละเดือนหน้าพาไปไกลมาก
ผู้สาวเขาพอนะฮะ
GTR ด่านใหม่โคตรมันแล้ว GTR ไม่ชวน ใช่น่ารักของเรา
อุ้ย
ไม่เคยเล่นด่านนี้เลย ขอ
อุ้ยผู้สาวโหด
เล่นก่อนกัน เอเลเซอร์ใช่เกมที่สองใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เกมนั้นแหละ
โอ้ยอย่าชนสิอย่าชน
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรารอเติมอัพพีพีกิวก่อนนะเดี๋ยวเราเล่นให้
อย่าชน โอ้ยเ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 อ้ย
เดี๋ยวเรามาเปิด
ด่านอะไรวันนี้
เต็มแล้วอ่ะ
<coughs> ว่าแต่ไอดีผู้สาวในไอดีไหนเนาะ
ขอเติมทางแป๊บ
ว่าทำไมรถเขาแรงจัง
เติมทาง บัตรไม่ดกไม่ดิบเลยเลยอ่ะ
โอ้ยทำไมรถเขาแรงจัง
ขอบคุณค่ะบอทขอบคุณมาก
ไม่รู้จะกดอันติ ยังไงตอนไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มากบอทมาก
เอ้ย
แหมขับรถลืมนึกว่าขับรถเล่นอะไรเนี่ย
เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหย
อุ้ยแล้วอุ้ยอุ้ยค่ะ โอ้
อ๋อห้างดิสด้วยว่างั้น
ทางเกินไป
ถ้าดิสคือ skill มันจะมัน แต่รถคันนี้คือถ้าเราดิส
บอด
ulti มันจะหายไป
ค่ะ
ห้างดิสห้างชน
ถ้าขับชนตา
อ๋อ
มันอยากให้เราเห็นไงว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง
skill ของมันเกี่ยวกับทางตรงนี่เองถ้าทางตรงนี่แบบว่ามันโคตรดีอ่ะ
ชมวิวชมวิวชิวๆค่ะชิวๆ
ผู้สาวเขาเล่นตึงจังเขาเล่น ID ไหนวะจำชื่อไม่ได้
ใจ GTR ไม่แรงเหมือนใน IG หรออันนี้เราไม่แน่ใจค่ะ อาจจะเป็นเพราะเราอืดด้วยแหละ มันแหลกอะมันก็เลยอืด เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันแหลกอย่างเงี้ยมันก็เลย
อือหือ
ดูไม่แรงหรือเปล่า ขายกำแล้วเหรอคะขายแล้ว
อือหือ นี่เห็นไหม ulti มันชนปุ๊บไปเลยฮะโอ้ย
โอ้ โอ้บอทขับชนได้เวอร์
เฮ้ย
จริงๆไม่ต้องชมก็ได้นะไปเลยก็ได้นะ
เฮ้ย
จริงๆอ่ะ ชิวๆเข้าไปกันหมดแล้วนะ เครียดว่ะเครียดกับบอทแบบขับโคตรชิวอ่ะ
เออ
ชิวกว่านี้มีอีกไหม
เรียบร้อยฮะ เจ้าอะไรนะคนที่เรามาเล่นกับคน stream เขาอยู่คนสุดท้ายนะ
ชิวไปไหนลูกบอทลูกไม่เห็นใครแบบ
เราเกิดสุดท้ายฮะ
บอทมันชิวเกินไง ไม่ดงไม่ดิฟเลยไม่ดิฟเลยอ่ะ ดูมันดิ ดูมันดูมันดูมันขับ โธ่แล้วไม่ขึ้นให้กูด้วยถูกมาก
เจ้าของ stream ฮะ
มานี่มาขับเองมา
อยู่ท้ายสุดฮะส่วนผมก็อยู่อันดับห้าฮะ
ไม่ไหวแล้วบอท
เอาว่ะเอาว่ะให้เขาเล่นไปฮะเรา อยู่ข้างหลัง
ขับปุ๊บชนปั๊บเลยเนี่ย เนี่ยอืดเวอร์
เป็นสนามเติมนะรอบนี้อะนะ แต่ว่าเราจะชนะเขาได้หรือเปล่า
เอเชียฮะใช่เอเชีย
ชนชนชน
เอเชียฮะใช่เอเชีย
เอาว่าเอาว่า ปึ๊กเข้าไป อืมไม่น่าชนเลย อังตีนี่มันไม่ค่อยตีเท่าไหร่สำหรับผมอ่ะรถคันเนี้ย
เชียฮะ
อันตีแล้วมันชนชนแล้ว skill มันหายอ่ะ มันไม่เหมาะเท่าไหร่กับทางโค้งเยอะๆแบบนี
ลาอุ
้
ลาอุอยู่ไหนวะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาฮะ
เอ้ยโอ้โห
ดิฟแบบสวยงาม
ลืม
ดิฟแบบสวยงาม เอ้ยชน เอา
บอกแล้วว่ากินข้าวแล้วก็อาบน้ำ
เรียบร้อยฮะ สงสัย คน เจ้าของสตรีมหลุด ทางตรงมันมีน้อยมาก
อะไรวะเนี่ยรถอะไรวะเนี่ยมันแปลกๆอ่ะ มันแปลกๆอ่ะ
เนี่ย
รถมันแปลกๆนะแปลก
ทางโค้งมันเยอะจัง skill ไม่ค่อยได้ใช้เลย ทางโค้งเยอะจัง
นะ ชอบแปลกๆนะ เอ้ยเอ้ย โอ้โหมันจะดูเม้นเลย
ไม
รถมัน่
มีแต่ทางนี้แหละที่มันตรงเยอะ
จริงๆนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เจ้ารถมันแปลกๆมันค่อยๆกระดึบกระดึบไปอ่ะ
เออเออ เออเออ
ว่ามันกระดึบไปไง เนี่ยมันกระดึบ
เออ เออเออ เป็นไงล่ะ
ใช้คำนี้ว่ารถกระดึบ
เป็นไงล่ะ เล่นกับผู้สาวเล่นกับผู้สาว แต่ผู้สาวปล่อยออโต้อะครับ เฮ้ยใกล้ชนละใกล้ชนละ อืม ไม่เข้าเส้นชัยเลย โอ้ยยะ
โอ้ยรถพัง
เอาเรื่องว่ะ
ขับกันยังไง2 นาทีอ๋อขับชมวิวค่ะเริ่มแหละให้ได้ก่อน จริงๆเริ่มแหละให้ได้ก่อน โอ้โอ้โอ้ ทางลัด ถ้ามีใช้ไม่ใช้นะ
โอ้ไม่ต้องดิส ลืมไปดิฟนิดนึงเอง โอ้รถบ้าอะไรวะ แม่งหลุดตกข้างล่างเฉยเลย
นี่ไงนี่ไง
ตกข้างล่างเฉยเลยว่ะ
<laughs> ทางลัดมีใช้ไม่ใช้นี่ไงลืมละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยอะไรเนี่ย ไม่เล่นแล้ว ยอม
ไม่เล่นแล้ว
รถแล้ว
ไม่เล่นแล้ว จบเลย
แต่ว่าเราก็เล่นด่านนี้บ่อยแล้วนะ เราก็เจอบ่อยแล้วทำไมมันไม่เจออีกวะ อ๋อไปชิดรถกับบังคับ
รถไม่แรงรถไม่แรง
เฮ้ย กดอีทำไมอ่ะ ไม่อยากเล่น แล้วอ่ะ เอา GTR ไปทิ้งได้ปะ สีข้างถลอกหมดแล้ว สีข้างถลอกหมดแล้วพี่ชาย
อ่ะชน เวน เวนกรรมเวนกรรม
เอามันลงได้นี่หว่า เอามันลงได้เอามันลงได้ทุกคนเราไม่รู้ อะไรวะเนี่ย
โอ้ยตามมาเลยแมนบอแมนบอแมน
นะขอทำความเคยชินกับด่านแป๊บ นึงนะ
รถเราสู้ไม่ได้อ่ะรถเรายังบ่ได้อัพนะ
ว่าคุณจะไม่ชนแล้วนะ
โอ้โห
นี่ไงเอาคนตรงนี้อีกแล้ว
อะไรวะ
วีนเฉยไม่ได้วีน ทุกคนเราขวัญใจที่6ค่ะ ทุกคนก็รู้ว่าเราขวัญใจที่6
ไอออกตัวเข้าไปฮะ รถยังบ่ได้อัพเด้อ รถยังบ่ได้อัพเตื้อ รถยังบ่ได้อัพเตื้อ ดู ผมรออันตีมันอยู่ รออันติดรถอยู่ ไหนรอไหนดูว่าโอ้โหไม่น่าชนเลยตายละชน นี่ทุกคนดูฮะดู โอ้ยชนอ่ะโอ้โหตายละ <laughs> พอดีมันมีทางโค้งนะคือมันอยู่ได้ยาวมาก คลิกเทิร์นคลิกเทิร์น ไหนเราอังตีอยู่นะ อันตีอันตี โอ้ แต่แล้ว <coughs> คือเล่นรถคันนี้ห้างชนอ่ะชนพวกนี้ skill หายเลย ช่วงแรกๆอะไรมันจะไม่หายแต่ถ้าชนเราช่วงหลังๆมันหายเลยอ่ะคือถ้าเราดิ skill มันก็หายด้วยโอ้โห ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่รู้คนอื่นดีหรือไม่ดีนะสำหรับผมผมไม่ชอบนะ skill แบบนี้นะ พอแล้วครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์หน้าเอ้ยคลิปหน้าแล้วกันขอบคุณครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วย